กล้าสามารถเป็นยิ่งนัก ครั้นที่กูจะฆ่ามึงให้ตายเสีย ก็คงจะเสียดายด้วยฝีไม้ลายมือของมึง แต่กูไม่ฆ่ามึงหรอก กูจะยื่นข้อเสนอให้กับมึง จงไปกราบ เป็นจารบุรุษ แห่งอังวนครต่อพระท่านมังละ ขายชาติขายแผ่นดินอโยธยา แล้วไปอยู่กับกู
ขอพระสยามเทวาธิราชนั้นจงเป็นทิพยาน ว่าบรรพชนของข้าพเจ้าผู้ล่วงลับจะได้สดับรับรู้ ว่ากูจะตาย แนบพักลงสู่พระธรณี แต่จะมิขอ โอนสัญชาติ ไปอยู่กับพระเจ้ากรุงมังระ และเนเมียวสีหบดีเป็นเด็ดขาด
ถ้าเช่นนั้นทหารของกูฟังคำสั่ง
ว่าไงนะพี่
บุกเข้าสู่บ้านแม่ลากาลองเผาให้ลาเป็นหน้ากองไป
ได้เลยไม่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 ได้โปรดได้โปรดข้าพเจ้ายอมแล้วยอมแล้วอย่าอย่า
เพื่อประเทศชาติบ้านเมือง
อย่า เอา
ขุนณรงค์ต้องจำยอมครับ
หยุดคำสั่งก่อน
ไม่ให้สิ้นแผ่นดินอโยธยา
อย่าอย่า
กูเข้าใจ ด้วยความรักชาติรักแผ่นดินของมึง แต่ในเมื่อมึงยอมสวามิภักดิ์ต่ออังวะ กูจะให้มึงดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา
ขอจงเป็นทิพยานด้วย ว่าข้าพเจ้า จะดื่มน้ำพระพิพัฒน์สัตยาเพื่อเป็นสักขีพยาน ขอให้ท่านละซึ่งชีวิตกษัตริย์และทหารหาญผู้จงรักต่ออโยธยาด้วยเถิด
ได้ ไอ้ขุนนรงค์ น้ำที่มึงดื่ม ไม่ใช่น้ำพิพัฒน์สัตยาแต่เยี่ยงใด แต่มันเป็นน้ำบนดำแห่งพม่ารามัน หากวันใดวันหนึ่ง มึงคิดคดทรยศต่อแผ่นดินพม่า ดาบร้อยเล่ม เข็มร้อยอัน จะปักเข้าสู่ทรวงอกมึงจนเจียนตาย เข้าสู่อังวะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นมังสีทอง
เนเมียวสีหบดี
ต้องทิ้งชาติทิ้งแผ่นดิน
มือหลานประสานมือแฟนเกี่ยวแขกกันไปทางนี้นะ
ปลาโป่งก็ปลาโป่งปลาแจกแตกตุ๊กตาหมีปลาแตกแจกตุ๊กตาหมีก็ปลาโป่ง
เรามีสายสิญจน์แจก เอามาไข่ปลาลูกนิมิตแตกแล้วแจกโบสถ์ ดูสิเขาจะเอาร้านไหนไอ้เด็กที่
อะไรเนี่ย
ไปไปไม่ต้องขายละมึงไปไหนก็ไปไป
เฮ้ย
เออ ลำวงแล้วเอ้ยแล้วนางรำหา
พี่ทำนะเนี่ย
นางรำหา
แล้วนางรำมีอยู่แค่นี้เหรอ
ไม่ใช่กูหานางรำมาจากดาเลียม
อ๋อคนคนนำมาเหรอ
เลียมดาราน้อยเฟิร์สแกเฟิร์ส
อุ้ย ดังแล้วนะ
โอ้โห เออมาจากราชบุรีด้วย
แล้วไหนล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้ย
ดูซิดูซิรถมาหรือยัง
รถรถรถทัวร์นะใช่ไหมน่ะรถทัวร์มาแล้วรถทัวร์มาแล้ว
นางรำมาแล้วจ้า
โอ้ย ถอยหลังมาเลยค่ะ
โอ้โหมาแล้ว
เออเลี้ยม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 ฮะ เลี้ยมเลี้ยมเลย เลี้ยมเลยแล้วเลี้ยม
ไอเลียมค่ะ อันนี้ไม่ใช่เลียมค่ะ
อ่ะ นี่ใครอ่ะ
แม่เมืองอยุธยาค่ะ
ไอ้ต้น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 
ไอ้
ไอ้ต้นคนเดียวเลย
คนอื่นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยมันล้วนๆ
ใครอ่ะ
นี่มึงออกมาจากต้นกล้วยวะเนี่ย
ดังใน TikTok
ไม่ใช่ วันนี้ไปร้านไหนนะ
แต่งเอง
เออ บาร์เอามาเต้นนำเด็กๆมาหน่อย
อ๋อแดนเซอร์เหรอคะที่ติดต่อไป
จ้ะเอ๊ะเอ๊ะถนัดสไตล์ไหนคะไอเพลงที่เต้นอยู่ประจำประจำ
อ๋อ มันนึกชื่อไม่ออกแต่ถ้าพอจะเต้นได้ค่ะ
ไอยังไงลองมาเออจะ ซุปลุมบ้าลุมบ้าสามชา ชาชาชา อะไรเนี่ยตะลุงโอ้ไอเหี้ยเพลงเหี้ย
เพลงอะไรเต้นได้หมดแล้วค่ะ
อ้าวสามสิบยังแจ๋ว
วัดบางซ้ายในอยุธยา ยี่สิบสองธันวาคมสองห้าหกเจ็ด
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเมตตานะครับ น้องนุ่นยาดา นางเอกในทีมงานของอดิเทพฟ้ารุ่ง
นางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญา รับบทเป็นองค์พระราชธิดาเรตยา
อะไรน้องอะไรน้องนุ่น นุ่นยาดา นางเอกเลยนะ
เสียงละมุน
นางเอกเลย
วันนี้วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ตลาดเจนจิริแยกเจสัตหีบชลบุรี งานวันเกิดหนูเอง เย้ รักนะคะ <laughs>